โอ้โหท่านผู้ชมครับเข้ามาในห้องนี้ก็หอมกรุ่นเลยเมื่อกี้ไปกินม็อกเทลมาไปดื่มมานี่มาแล้วนะครับอยู่สองคนนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นี่เดี๋ยวจะมาทำเมนูอาหารอะไรกันให้รับประทานกัน
วันนี้จะเป็นสลัดกุ้งทอดแอลมอนด์นะครับ แล้วก็มีสลัดให้ด้วย แล้วก็มีทำเป็นค็อกเทลซอสครับ
แล้วอีก
แล้วก็มี
ครับ
จานหนึ่งก็จะเป็นซุปฟักทองค่ะ pumpkin soup ค่ะ
อ่า ซุปฟักทอง ครับ
อืมนี่คือมีสองอย่างเลยเหรอฮะ
ค่ะ
ครับผม
โอ้โหนี่แค่เขาเรียกว่าเป็นอาหารอันนี้เป็นอาหารหลักเลยใช่ไหมอาหารหลักกับซุปถูกป่ะครับผมอ่ะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวทำไปด้วยคุยไปด้วยแล้วกัน
ใช่ครับ ใช่ ได้ครับ
นะครับเดี๋ยวผมถามเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับโอเคแล้วนี่คือเดี๋ยวถามก่อนว่านี่อยู่มาปีสี่แล้วใกล้จบแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ใกล้ใกล้จบแล้วครับ
แล้วทำไมอะไรทำไมถึงมีแรงบันดาลใจดลใจให้แบบว่ามาเรียนที่นี่ครับผม
อ่า
ก็ที่นี่อะค่ะก็มีชื่อเสียงอะค่ะอันดับแรกเลยอะค่ะเพราะว่าแบบคิดว่าถ้าเรียนที่นี่จบไปคือต้องได้งานทำที่ดีที่มั่นคงอะค่ะ
มีชื่อเสียง อันดับแรกเลย อันนี้คือความฝันของเรานี่อยากเป็น
ค่ะอยากเป็นเชฟอะค่ะ
อยากเป็นเชฟ
ค่ะ
ดังโด่งดังถึงอินเตอร์เลยไหม
อ๋อ
แบบไปไกลต่างประเทศเลย
ถ้าได้ขนาดนั้นก็ดีค่ะ
แล้วเราถนัดในเรื่องของอาหารในอาหารฝรั่งหรือว่าเป็นอาหารไทยมากกว่ากัน
น่าจะเป็นอาหารฝรั่งอาหารฝรั่งคือจะมีส่วนผสมที่น้อยอะค่ะทำง่ายกว่าไม่ซับซ้อนนะคะ
ครับ อืมแล้วไม่ไม่ชอบอาหารไทยเหรอ
อ๋อชอบชอบทานแต่ไม่ชอบทำค่ะเพราะมัน
ชอบทานแต่ไม่ชอบทำอ่ะแล้ว
ค่ะส่วนผสมมันเยอะค่ะ
แล้วอย่างนิวนิวนี่ชอบทำอาหารอะไรมากกว่ากันครับ
ก็ทำถ้าชอบทำก็ทำอาหารไทยครับ
ครับ
ใช่เพราะง่ายกว่าแล้วก็กินมาตั้งแต่เด็กเรารู้รสชาติด้วย
อ๋อมันง่ายในการปรุงรสชาติอะไรแบบนี้เนาะอ่ะแล้วถนัดไหมอาหาร
ใช่ ใช่ครับ ก็ถนัดทั้งสองอย่างครับได้หมดเลย
อ๋อถนัดทั้งสองอย่างเลย
ใช่ครับ
แล้วทำไมนิวถึงเลือกมาเรียนอย่างเงี้ยฮะเป็นความฝันตั้งแต่เด็กหรือว่ายังไง
ใช่ครับก็ปกติก็ชอบทำอาหารอยู่แล้วครับแล้วก็
อืม
เลือกเรียนก็เลยเลือกเรียนที่นี่
ครับผมแล้วเรียนแล้วเป็นยังไงบ้างรู้สึกว่าตัวเองพัฒนากว่ากว่าแต่ก่อนไหม
ก็พัฒนาเยอะมากครับ
เคยทำให้ที่บ้านทานไหมอะไรแบบ
ปกติก็ทำครับแต่แบบว่าคือที่นี่มันจะสอนให้แบบตั้งแต่เบื้องต้นตั้งแต่วัตถุดิบอะไรเงี้ยครับตั้งแต่สิ่งที่เราไม่รู้สิ่งที่เราแบบไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยเราก็ได้รู้จากที่นี่ครับ
ครับ แม้กระทั่งวิธีการเด็ดผักอะไรแบบนี้เนี่ย
ใช่ครับทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยใช่ไหมวิธีการแบบว่าล้างเช็ดเก็บอะไรแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ทุกอย่างครับต้องทำเองหมดเลย
มันอย่างนี้เนี่ยอย่างนี้เมื่อกี้ผมได้ยินมาอันนี้ปกติทั่วไปแถวบ้านเขาคงเรียกชามเรียกชามอ่าชามอลูมิเนียมอะไรอย่างนี้ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรฮะ
ใช่ เรียกว่า mixing bowl ครับ
โบ
Melting bowl
mixing bowl
Mixing bowl
ใช่ครับ
นะครับนี่ก็เป็นความรู้อีกแบบหนึ่งที่ที่นี่ก็มีสอนเหมือนกัน ด้วยเหรอมีซอสน้ำซอสอะไร
ใส่เลย ใช่ครับเป็นค็อกเทลซอสครับ
เอาละครับท่านผู้ชมเมื่อกี้นะครับเราก็ลงกุ้งไปเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวรอให้แบบว่าแบบว่าเป็นสีทองทอง
ครับ
อารามอารามหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวเราหันมากลับมาทำน้ำซอสใช่ไหมครับอันนี้เขาเรียกว่าน้ำซอสอะไรนะ
เรียกว่าค็อกเทลซอสครับไว้กินกับ
ค็อกเทลซอส
ของทอดครับ
งั้นเดี๋ยวเราเริ่มลงมือกันเลยดีกว่านะครับ
เราก็ต้องเริ่มจาก อันหลักๆก่อนก็คือเป็นทำมายองเนสก่อนครับ
ครับผม ครับผม
ก็เป็นไข่แดง แล้วก็ใส่เป็นน้ำส้มสายชูครับ
อันนี้เป็น น้ำส้มสายชู เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ใส่อะไรต่อครับผมช่วยไหม
ต่อไปใส่มัสตาร์ดอะค่ะ
มัสตาร์ดเอาแล้วเอาแล้ว
พริกไทยด้วยนิดหน่อยครับ
ครับผม นี่ทำจนโปรแบบไม่ต้องกะเลยนะ อ่ะต่อไปเดี๋ยวใส่อะไรครับ
เป็นน้ำมันครับน้ำมันสลัดครับ
น้ำมันค่ะ
หมดเลยเหรอฮะ
ค่อยๆใส่ครับ ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆลองไหมครับ
ลองดูก็ได้ครับให้ให้ลองให้ลองไหมให้ลองไหม
อ่าได้ครับ ได้ครับได้เลยครับไม่มีปัญหา
จับงี้เหรอ
จับให้มันถนัดอะค่ะพี่
ใช่
จับให้มันถนัด
เอาที่พี่ถนัดอะค่ะ
ได้เหรออย่างนี้ได้เหรอ
ได้ยังไงก็ได้
ได้
จริงดิไหนลองลองอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ครับ
ใช่ครับ
ทำไมเสียงมันเบากว่าเยอะเลย <laughs> ผมให้ครับ
อ่ะมา
พอแล้ว
มันต้องดูแล้วมันเราเราสามารถดูยังไงครับว่ามันโอเคแล้วกับมายองเนส
ว่ามันโอเคแล้วใช่ไหมครับ เราก็ดูความข้นมันนะครับ
ครับ
ใช่แล้วเราเอ่อว่าเราอยากได้แบบข้นขนาดไหน
ถ้าคนแค่นี้โอเคยัง
ก็ได้ครับประมาณแบบ
ไหนลองดูสิครับ
ได้อีกครับ
เอาได้อีกต้องคนอีก
ได้อีก ให้ประมาณตั้งยอดนิดนึงครับ
ตั้งยอดนิดหนึ่งได้แล้วใช่ไหมครับไหนดูตั้งยอดหน่อยครับ
ครับประมาณนี้ อันนี้ครับ นี่
อ๋อเรียบร้อยแล้วต่อเลย
ทาบาสทาบาสโก้ครับ
ครับผมอันนี้จะออกรสชาติเปรี้ยวๆหน่อยใช่ไหม
นี่คือเราก็ได้มายองเนสแล้ว
ครับ
ที่เรากินกันปกติ
อันนี้คือมายองเนส
ใช่สำเร็จแล้ว
ที่เรากินกันปกติแต่แบบว่าอาจจะมีพริกไทยนิดหน่อย
ใช่
นะครับแล้วก็
เราก็เพิ่มทาบาสโก้เข้ามาครับ
ให้รสชาติ
ตัวนี้จะเป็นให้รสชาติเปรี้ยวครับ
รสชาติเปรี้ยว เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่นี่
ครับ
ซอสอะ
คือเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรซอสนะ
ค็อกเทลซอสค่ะ
ค็อกเทลซอสครับ
ค็อกเทลซอส
ประมาณนี้
นี่นะครับหน้าตาน่ารับประทานมากเลยแล้วเดี๋ยวเราต้องทิ้งไว้ก่อนไหมแต่กุ้งเสร็จแล้วนะครับด้านหลัง
ครับ นี่ครับ ใช่ก็รอเสิร์ฟอย่างเดียว
อ๋อรอเสิร์ฟอย่างเดียว
จัดจาน
ครับ
อร่อยมากอ่ะ น้ำซอสอร่อยมากเลยอ่ะ เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่สองเมนูนี้เรียบร้อยแล้วเป็น main course เลยใช่ไหมเป็นอาหารจานหลักแล้วก็เป็นซุปนะครับเดี๋ยวทวนอีกทีแล้วกันอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ครับ อันนี้คือสลัดกุ้งทอดอัลมอนด์ครับ
ครับแล้วก็
แล้วก็ซุปฟักทองครับ
ซุปฟักทองโอ้โหนี่ชีวจิตด้วยเนี่ย <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเมื่อกี้ผมลองชิมกุ้งดูแล้วนะฮะกับตัวของเอ่อตัว
<laughs> ค็อกเทลซอสครับ
ค็อกเทลซอสอร่อยมาก รสชาติแบบจัดจ้านมากเลยนะครับแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมันๆกลมกล่อมกลมกล่อมอะไรอย่างนี้นะครับผมสุดยอดเลยมันมันไอตัวอัลมอนด์เนี่ยแหละ
ครับ ใช่
นะครับแล้วก็นี่ยังไม่ได้ซุมไม่ได้ชิมเลยอะ รสชาติกลมกล่อมมากเลยครับ
ครับ
ไม่พออีกแล้ว <laughs> โอเคนะฮะวันยังไงเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยสำหรับ main course ต้องขอขอบพระคุณมากเลยเพราะว่าเดี๋ยวมีน้องๆนะครับมาอะไรอะมาเขาเรียกเป็นขนมหวานสาธิตขนมหวานให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับ ใช่ครับ ครับสวัสดีครับ